ติดตามรับฟังข่าวสารเมืองเบตง และความเคลื่อนไหวในประเด็นต่างๆ ในรายการห้องข่าว 93 ทุกวันจันทร์ถึงวันอาทิตย์ เวลา 20:30 น.ถึง 21 น.และรีรันเวลา 9:10 น.ถึง 9:30 น.ทางสวทเบตง FM 93 MHz เพจ สวทเบตง News และวิทยุออนไลน์ radiobetong.prd.go.th โดยทีมข่าว สวทเบตง
นักวิ่งทั้งในประเทศและต่างประเทศกว่า 2,000 คน ร่วมกิจกรรมวิ่งเบตง 21 ฮาล์ฟมาราธอนครั้งที่ 2 ส่งเสริมการท่องเที่ยวกระตุ้นเศรษฐกิจเมืองเบตง ที่สนามกีฬากลางเทศบาลเมืองเบตง อำเภอเบตงจังหวัดยะลา นายอำพลพงษ์สุวรรณ ผู้ว่าราชการจังหวัดยะลาได้เป็นประธานเปิดกิจกรรมงานวิ่งเบตง 21 ฮาล์ฟมาราธอนครั้งที่ 2 ที่จัดขึ้นระหว่างวันที่ 25-26 พฤศจิกายน 2566 พร้อมปล่อยตัวนักวิ่งและร่วมวิ่งในระยะเวลา 5 กิโลเมตร โดยได้มีนายธีรุตสุภาวิบูลย์ผล อดีตรองผู้ว่าราชการจังหวัดยะลา นายทิคำพร วงนามโรจน์ ประธานจัดกิจกรรมวิ่งเบตง 21 ฮาล์ฟมาราธอน หัวหน้าส่วนราชการ นักวิ่งทั้งในประเทศและต่างประเทศเข้าร่วม ในบรรยากาศที่เย็นสบาย ปกคลุมไปด้วยสายหมอกยามเช้ากลางหุบเขาใจกลางเมืองเบตง ท่ามกลางการอำนวยความสะดวก และรักษาความปลอดภัยจากเจ้าหน้าที่ตำรวจ ตชด.ทหารอส.และกองกำลังภาคประชาชน ทั้งในบริเวณงานและตลอดเส้นทางในการวิ่ง นายที่คำพรวงนามโรจน์ประธานจัดกิจกรรมวิ่งเบตง 21 ฮาล์ฟมาราธอนได้เปิดเผยว่าการจัดกิจกรรมวิ่งเบตง 21 ฮาล์ฟมาราธอนเป็นกิจกรรมเพื่อสุขภาพที่ส่งเสริมการท่องเที่ยวและช่วยกระตุ้นเศรษฐกิจของอำเภอเบตงจังหวัดยะลาที่ทางชมรมพ่อค้าอำเภอเบตงร่วมกับการท่องเที่ยวและกีฬาจังหวัดยะลาอำเภอเบตงเทศบาลเมืองเบตงและอีกหลายหน่วยงานทั้งภาครัฐและภาคเอกชนจัดขึ้นซึ่งครั้งที่ 2 ของการจัดงานวิ่งเบตง 21 ฮาล์ฟมาราธอนถือว่าได้รับการตอบรับเป็นอย่างดีปีนี้มีนักวิ่งจากต่างพื้นที่ทั้งในจังหวัดไกลๆเพิ่มมากขึ้นและยังมีนักวิ่งชาวต่างชาติที่มาสมัครลงวิ่งอีกจำนวนมากซึ่งมาจากหลากหลายประเทศ เช่น เคนยา ฝรั่งเศส จีน มาเลเซีย ซึ่งถือว่าเป็นการตอกย้ำให้เห็นว่าการจัดงานวิ่งถนนครั้งแรกที่เบตง เมื่อปีที่แล้วประสบผลสำเร็จที่ส่งผลต่อเนื่อง ทำให้นักวิ่งจากทั้งในประเทศและต่างประเทศ มั่นใจในศักยภาพของพื้นที่เบตง และสนใจสมัครเข้าร่วมงานวิ่งในปีนี้ ซึ่งมีนักวิ่งสมัครเข้าร่วมกิจกรรมจำนวนกว่า 2,000 คน ซึ่งมากกว่าปีที่แล้ว ในขณะที่ปีนี้ได้ให้ความสำคัญกับการจัดงานในรูปแบบของ Green Art Event เพื่อสร้างความตระหนักรู้ในการสร้างโลกสีเขียว ลดปริมาณคาร์บอน โดยได้รับการสนับสนุนจากกระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬา จัดเจ้าหน้าที่มาให้ความรู้ผ่านการเล่นเกม ที่นอกจากจะได้สนุกสนานรับของรางวัล ยังได้รับความรู้เกี่ยวกับการลดปริมาณก๊าซคาร์บอน และการมีส่วนร่วมในการสร้างโลกสีเขียว ซึ่งสอดแทรกอยู่ในเกมที่ได้เล่นสนุกกัน และเมื่อช่วงค่ำวานนี้ 25 พฤศจิกายน เหล่าบรรดานักวิ่งก็ได้ไปร่วมสนุกสุดมันกับฟรีคอนเสิร์ตบอดี้สแลมและวูฟโทน ที่ลานวัฒนธรรมสัมพันธ์เทศบาลเมืองเบตง สำหรับงานวิ่งเบตง 21 ฮาล์ฟมาราธอน มีเส้นทางวิ่ง 3 ระยะประกอบด้วย ระยะ 5 กิโลเมตร ระยะ 10 กิโลเมตร ระยะ 21 กิโลเมตร เริ่มปล่อยตัวนักวิ่ง ระยะ 21 กิโลเมตร ในเวลา 5 นาฬิกา ระยะ 10 กิโลเมตร เวลา 5 นาฬิกา 30 นาที ส่วนระยะเวลา 5 กิโลเมตร เวลา 5 นาฬิกา 40 นาที จากจุดสตาร์ทที่สนามกีฬากลางเทศบาลเมืองเบตง วิ่งทะลุผ่านอุโมงค์เบตงมงคลฤทธิ์ผ่านหอนาฬิกา และเส้นทางต่างๆ ตามระยะที่นักวิ่งสมัคร และกลับเข้าสู่เส้นชัยที่สนามกีฬากลางเทศบาลเมืองเบตง อำเภอเบตง จังหวัดยะลาค่ะ
ติดตามรับฟังรายการห้องข่าว 93 ได้ใหม่ ในวันและเวลาเดียวกันนี้ ทางสวทเบตง FM 93 MHz เพจ สวทเบตง News และวิทยุออนไลน์ radiobetong.prd.go.th